บิ๊กเทคถูกเทขายก่อนประกาศงบ NVIDIA PBOC ลดดอกเบี้ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ จับตารายงานการประชุมเฟดคืนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรเสรีพไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐกลับมาเปิดทำการแล้วนะครับ ก็ร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับ S&P 500 ปิดลบ 0.60% นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ 0.17% แล้วก็ NASDAQ ปิดลบไป 0.92 นะครับ ก็มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่ม Big Tech ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับ ฝั่งของตัวยุโรป ตัวยูโรสัก600 ปิดลบ 0.10% นะครับ ฝรั่งเศส CAC 40 บวกขึ้นมา 0.34% แล้วก็ตัวของ DAX เยอรมนีปิดลบ 0.14% นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ ญี่ปุ่น นิเคอิ 225 เมื่อวานปิดลบ 0.28% นะครับ จีน ตัว CSI 300 เมื่อวานบวกขึ้นมา 0.21% นะครับ มีข่าวการลดดอกเบี้ยเข้ามานะครับ ฝั่งตัวฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมา 0.57% นะครับ อินเดียบวกขึ้นมา 0.48% นะครับ ส่วนบ้านเราเนี่ยปิดลบ 0.45% นะครับ ตัวของอินโดนะครับบวกขึ้นมา 0.77% นะครับ แล้วก็เวียดนามบวกขึ้นมา 0.12% นะครับ ส่วนราคาทองคำเมื่อวานก็บวกขึ้นมาได้อีกเล็กน้อยนะครับ ขึ้นมา 0.40% ไปปิดอยู่ที่ 2,035 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ WTI เมื่อวานปิดลบ 1.13% นะครับ ก็อยู่ที่ 77.23 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ bond yield 2 ปี 10 ปี เมื่อวานย่อลงมาทั้งคู่นะครับ ตัว 2 ปีปิดลบ 4 basis point นะครับ อยู่ที่ 4.61% แล้วก็ตัว 10 ปีร่วงลงมา 3.8 basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ 4.28% นะครับ แต่สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะฮะก็ช่วงเช้าเลยนะครับ มีประกาศของแบงก์ชาตินะครับ PBOC ลดตัว Loan Prime Rate นะครับในรูปอย่าง1 ปี 1 ปีคงไม่เท่าเดิม แต่ตัว 5 ปีลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ตัวอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ข่าวแรกกันก่อนนะครับทำไมเมื่อคืนหุ้นสหรัฐถึงปรับตัวลงนะครับ จริงๆแล้วเป็นการถูกขายนำโดยกลุ่มของ Big Tech โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวกชิป AI ทั้งหลายนะครับ โดนกันหมดนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าคืนนี้นะครับหลังตลาดปิดเนี่ยจะมีการประกาศผลประกอบการของ NVIDIA นะครับในรูปนี้คือคุณ CEO ของเขานะครับ ซึ่งความคาดหวังของ NVIDIA เนี่ยมันสูงสูงปี๊ดเลยครับนักลงทุนหวังว่ากำไรจะโตขึ้นเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นก็เจอแรงเทขายออกมาก่อนในช่วงที่งบจะออกนะครับ ปีนี้ก็ขึ้นมา 40%แล้วนะครับ เมื่อวานก็ร่วงไป 4%นะครับ ก็ฉุดให้ NASDAQ ลงเกือบ 1% นะครับ ก็หลักๆตลาดคาดว่ารายได้จะเพิ่มไหม ตลาดคาดว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นโดยนำโดยกลุ่มของตัว Data Center นะครับ เพราะว่า Demand Chip ยังมีเข้ามาค่อนข้างแข็งแกร่งแหละ คงเป็นแค่ การลด position ลงก่อนที่จะ งบออกเฉยๆนะครับ นอกจากนี้เองก็คืนนี้ จะมี รายงานการประชุมเฟดด้วยนะครับ ซึ่งปกติครับก่อนรายงานจะออกหรือก่อนเฟดจะประชุมเนี่ยตลาดมักจะ take profit ขอรอดูก่อนนะครับ ซึ่งก็น่าจะได้รู้กันพรุ่งนี้เช้าว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวรายงานเฟดที่เพิ่งประชุมไปเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยมีสัญญาณอะไรออกมาบ้างนะครับ มีการพูดคุยเรื่องของไทม์ไลน์ลดดอกเบี้ยหรือเปล่า จะ ลดวงเงิน QT เมื่อไหร่นะครับ คือพวกนี้ต้องเป็นสิ่งที่เดี๋ยวน่าจะได้รู้กันในช่วงของตัวคืนนี้นะครับ ซึ่ง มันก็เริ่มมีความกังวลมากขึ้นแล้วว่าหรือว่าเฟดอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ย มากเท่ากับที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีเสียงบางส่วนนะครับพูดขึ้นมานำโดย ตัวของ Lawrence Summers นะครับเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ย พูดว่าหรือว่าการเคลื่อนไหวครั้งถัดไปของเฟดเนี่ย จะไม่ใช่การลดดอกเบี้ย แต่จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการ ซ้ำรอย ช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 นะครับ ที่ดอกเบี้ยลงแป๊บนึงแล้วก็กลับมาขึ้นต่อเพราะเงินเฟ้อมันกลับมานะครับ แต่เราคิดว่าไม่น่าใช่แบบนั้นนะครับ ด้วยหลายๆอย่างที่เราเคยเล่าไปแล้วแหละว่าเงินเฟ้อ มกราคมเป็นแค่ชั่วคราวมากกว่านะครับ ปกติเดือนมกราคมเนี่ยเงินเฟ้อเป็นเดือนที่สูงกว่า ชาวบ้านเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องตัว seasonality นะครับ นอกจากนี้นะครับทำไมเราถึงยังชอบหุ้นเทคหุ้นโกอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวกราฟนะครับ ปีนี้ก็ NVIDIA ขึ้นมาสีแดงอ่อนบนสุดก็ขึ้นมา 40% แล้วนะครับก็ย่อลงมา 4% เป็นเรื่องปกตินะครับ ปีที่แล้วขึ้นมา 3 เท่า ย่อแค่ 4% นี่คือแบบจิ๊บจอยมากสำหรับตัวเขานะครับ ตัวอื่นในกลุ่มหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ก็ขึ้นได้หมดในปีนี้จะมีตัวสีดำๆใน Apple ที่ ทรงๆอยู่นะครับ มีร่วงลงมาบ้าง นะครับผม เหตุผลทำไมเราถึงชอบหุ้น Big Tech ผมเอา earning มาให้ดูนะครับ มี 2 สีนะฮะสีดำแล้วก็สีฟ้า สีดำเนี่ยแบ่งเป็น 3 หมวด คือ SPX นี่คือ S&P 500 ใน Q1 นะครับ Mag 7 นี่คือหุ้น 7 นางฟ้านะครับ พวก Apple Amazon Alphabet Meta Nvidia พวกนี้นะฮะ ส่วน S Mag 7 ก็คือหุ้น S&P 500 แต่ว่าไม่เอาตัว 7 นางฟ้าเขาเอาออกไปนะครับ เป็นผลประกอบการ EPS growth แบบ year on year นะครับ ปีต่อปี สีฟ้าเป็นช่วงก่อนที่จะเริ่มเข้า earning season ส่วนสีดำก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็ Mag 7 เนี่ยจะเหลือแค่ NVIDIA ตัวสุดท้ายที่จะประกาศคืนนี้นะครับ จะเห็นเลยครับ จะเห็นว่า earning ก่อนนะสีฟ้าเนี่ยก่อนประกาศ ตลาดมองว่า S&P earning จะโต 6.8 หลังประกาศเสร็จแล้วตอนนี้เกือบครบแล้ว เหลือแค่ 4.3 ก็คือมีการ revise down ลงมานะครับ แต่ของกลุ่ม 7 นางฟ้าครับสีฟ้า ก่อนจะประกาศเนี่ย ตลาดมองว่าเดี๋ยว earning growth จะโตสักประมาณ 30.9 แต่หลังประกาศมาได้เกือบครบนะฮะ earning growth โตไป 33.5 อันโอกาส beat สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่ามันแบกขึ้นมานะฮะ แล้วถ้าเราเอา S&P 500 ทั้งหมดคือแถวสุดท้าย หักด้วยกลุ่ม 7 นางฟ้าครับ ปรากฏว่าตัวอื่นๆนะอีก 493 ตัวเนี่ย EPS growth ติดลบ 0.2% นะฮะ เทียบกับก่อนประกาศ earning โต 3 สรุปว่าจริงๆแล้วของจริงเนี่ยไอ้กลุ่มอื่นๆมันติดลบหมดเลยหุ้นอีก 400 กว่าตัว แสดงว่ากลุ่มที่ผลประกอบการดีจริงๆอ่ะมันคือกลุ่ม 7 นางฟ้านะครับทำให้เรายังคงชื่นชอบกองทุน Eastspring US Tech ต่อไปนะครับ เพราะว่า earning ในกลุ่มของ Tech ยักษ์ใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับ ซึ่ง US Tech กองทุน Eastspring US Tech ของเราเนี่ยลงทุนใน sector IT pure ๆของ S&P 500 ทำให้เรายังชอบกลุ่มนี้ต่อไปในช่วงครึ่งปีแรกนะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัวแบงก์ชาตินะครับ PBOC มีการลดดอกเบี้ย 5 ปีลงนะครับ Loan Prime Rate 5 ปีถามว่าสำคัญยังไงนะครับเป็นดอกเบี้ยที่เอาไว้อ้างอิงสำหรับการปล่อยกู้จำนองนะครับ ก็เป็นการลดดอกเบี้ย ตัว LPR 5 ปีครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติการด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกมาบูสต์ลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะฮะในปีนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีการคง MLF ไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังคง LPR 1 ปีอยู่นะครับ ก็ออกมาแค่ตัว 5 ปีแหละ โดยมุ่งเน้นไปเฉพาะอสังหาล้วนๆนะครับ เมื่อวานหุ้นจีนก็บวกขึ้นมาแค่ 0.2% นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ตอบรับกับข่าวนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในแง่ของ ตัวเลขบ้านต่างๆราคาบ้านมันก็ยัง ร่วงต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้คงเป็นแค่ข่าวหนึ่งที่ต้องรอว่าสุดท้ายแล้วการลดดอกเบี้ยลงมาที่5ตังค์รอบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ราคาบ้านหรือยอดขายบ้านมันฟื้นตัวได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือต้องรอให้เห็นตัวเลขจริงๆก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในการมองไปในอนาคตเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คือต้องรอให้ตัวเลขจริงมาให้เห็นก่อนสัก 2-3 เดือนถึงจะโอเคมันเริ่มฟื้นแล้วแล้วค่อยเข้าไปซื้อนะครับเรายังแนะนำให้ wait and see ตัวของ หุ้นจีนต่อไปก่อนในช่วงนี้ นะครับผมก็สำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องของงบ NVIDIA นะครับแล้วก็ตัว Fed Minutes นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ